จากวันละ 300 สู่ตลาด 30 ล้าน ประโยคนี้ ถ้าคุณได้ยินครั้งแรก คุณอาจคิดว่าเป็นนิทานปลอบใจคนทำงานหนัก แต่จริง ๆ แล้ว ผู้ชายที่ทั้งตลาดรู้จักดีในชื่ออาม ชายหนุ่มที่แบกกระสอบผักจนหลังค่อม ทุกเช้าตี 4ตอนที่คนส่วนใหญ่ยังนอนอยู่บนเตียง อามลุกขึ้น ล้างหน้าแบบลวกๆคว้าเสื้อยืดตัวเดิม แล้วเดินฝ่าความมืดไปยังตลาดเก่าที่เปิดมาเกือบ 40 ปี เสียงเข็นรถ เสียงตะโกนถามราคา และเสียงคนเจรจาซื้อขาย คือสิ่งที่อามได้ยินจนชิน เหมือนเสียงหายใจของตัวเอง งานของเขาไม่มีอะไรซับซ้อน แบกของแค่คำสั้นๆ แต่แปลว่าเหงื่อทั้งวัน หมดแรงตั้งแต่ยังไม่สาย และได้เงินแค่วันละ 300 บาท จนบางครั้งเขาแอบคิดว่าการเหนื่อยได้เท่านี้ แต่ได้ค่าตอบแทนแค่นั้น แล้วชีวิตเขาจะไปต่อยังไง อามไม่ใช่คนเก่ง ไม่ได้เรียนสูง และไม่เคยมีต้นทุนชีวิตอะไรให้จับต้องได้ ขนาดรองเท้าที่ใส่ยังเป็นคู่ที่ซื้อต่อจากเพื่อนในตลาดด้วยซ้ำแต่เขากลับเป็นคนที่ขยันที่สุดในสายตาทุกคน ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังเป็นแค่ลูกจ้างแบกของคนหนึ่งเท่านั้นเอง บางครั้งเวลาที่ล้าจนขั้นขาอ่อน เขาก็นั่งพักแค่เสี้ยวนาทีก่อนจะลุกขึ้นไปทำงานต่อ เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาหยุดบ้านก็จะไม่มีเงินใช้ แต่ที่เจ็บกว่าความเหนื่อย คือคำพูดของคน อามเคยได้ยินหลายครั้ง ได้ยินจนเฉย แต่ก็ยังเจ็บทุกครั้งที่ได้ยินว่าทำไปเถอะชาติไหนก็เป็นได้แค่ลูกจ้างตลาด ไม่มีปัญญาทำอะไรหรอก เขาไม่เคยเถียง ไม่เคยเก็บมาอาละวาดมีแค่รอยยิ้มจางๆ ที่แสดงออกเหมือนไม่ได้ยิน แต่ลึกลงไปในใจ เขาสาบานกับตัวเองว่า วันหนึ่ง เขาจะไม่อยู่ในจุดที่ใครมองเขาเป็นเศษฝุ่นแบบทุกวันนี้อีกต่อไป ตลาดแห่งนี้คือบ้านของเขา ตั้งแต่จำความได้ อามอยู่ที่นี่ทำงานที่นี่ เรียนรู้ทุกซอก ทุกตรอก จนรู้มากกว่าคนที่มีอำนาจเหนือเขาเสียอีก เจ้าของตลาดคนเก่าแก่ ลุงประสิทธิ์ก็รู้จักเขา แต่ไม่ใช่แบบสนิทอะไร แค่เห็นหน้าเป็นประจำ กระทั่งวันหนึ่ง ข่าวร้ายก็แพร่ไปทั่วทั้งตลาด ลุงประสิทธิ์ป่วยหนัก อาการทรุดลงรวดเร็ว หลายคนเริ่มลือว่าอีกไม่นานตลาดคงถูกขายให้เจ้าของรายใหญ่ ถ้าเป็นแบบนั้นลูกจ้างเก่าๆอาจโดนไล่ออกเป็นแถว รวมถึงอามด้วย อามแอบรู้สึกเสียดาย เพราะที่นี่คือทั้งชีวิตของเขา ทั้งคน ทั้งกลิ่น ทั้งเสียง มันหล่อหลอมเขามาตั้งแต่เด็กจนโต คิดไม่ออกเลยว่าถ้าต้องออกไปเริ่มใหม่ จะไปเริ่มตรงไหน หลายวันผ่านไป อาการลุงประสิทธิ์ยิ่งหนักขึ้น จนวันหนึ่ง เสียงประกาศให้ประชุมใหญ่ดังขึ้นทั่วตลาด ทุกคนต่างสงสัยว่าจะมีเรื่องอะไรสำคัญ ถึงขั้นเรียกประชุมกระทันหันแบบนี้ อามเดินตามฝูงชนเข้าไปในโกดังใหญ่ บรรยากาศเงียบจนได้ยินเสียงหายใจของคนข้างๆ ชายแปลกหน้าคนหนึ่ง ซึ่งภายหลังรู้ว่าเป็นทนายของลุงประสิทธิ์เดินขึ้นมาด้านหน้า เขาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงชัดเจนว่าพินัยกรรมของเจ้าของตลาดจะมีการอ่านในวันนี้ ทั้งตลาดเงียบกริบแม้แต่เสียงพัดลมเก่าๆยังเหมือนหมุนช้าลง ใครๆก็คิดว่าคงประกาศขายตลาด หรือไม่ก็ยกให้ญาติคนใดคนหนึ่งที่ไม่มีใครรู้จัก แต่สิ่งที่ทุกคนได้ยินในนาทีต่อมาทำให้หลายคนถึงกับหันมามองหน้ากันด้วยสายตาไม่เชื่อ ทายาทที่ได้รับสิทธิ์ครอบครองตลาดทั้งหมดคือสอพลหรืออาม